ดีไซน์ทีวี
เกิดเหตุด่วนค่ะทุกคน ตอนนี้นะบ้านย่าน้องดีไซน์เกิดน้ำท่วมนะคะทุกคน คือตอนเนี้ยที่เชียงใหม่ลำพูนน้ำท่วมสูงมากนะ แล้วก็อีกหลาย ๆ จังหวัดเลยเนาะที่แบบว่ามีน้ำท่วมนะ ตอนนี้นะ เราก็กำลังจะไปบ้านย่ากันนะคะ ทุกคนไปดูว่าน้ำท่วมสูงแค่ไหน แล้วก็สถานการณ์เป็นยังไงนะ ซึ่งบ้านเราเองเนี่ยก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะ ถ้าน้ำล้นมาเนี่ยบ้านเราก็ท่วมเหมือนกันนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านย่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน บ้านใครน้ำท่วมไม่ท่วมยังไงส่งข่าวมาได้นะคะ ทุกคน ไปค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้นะ เรามาถึงบ้านย่าแล้วนะไปดีไซน์หลับมาบนรถนะดูผมสิเนี่ยยุ่งหมดเลยเห็นไหมดีไซน์ดูดิโอ้น้ำท่วมขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ไปดิ โอ้นู่นทุกคน เห็นไหม นู่นน้ำปิงตรงนู้นเห็นไหมแล้วนี่ ท่วมสูงมาถึงตรงนี้แล้ว <laughs> ย่ากำลังเก็บของอยู่นะทุกคน ดูดิ โอ้ นู่น น้ำไหลแรงมากอะดีไซน์นู่นน้ำปิงตรงนู้นดูดิ ไหลอย่างแรงเลย โอ้ยกำลังจะเข้าถึงบ้านย่าแล้วนะดีไซน์มาไหม มาไหมคะ กางเกงเปียกนะลูก เอาพับกางเกงขึ้นไปไหนไปดูสิ ท่วมสิเนี่ยมานี่ทุกคนดูสิ อะไรสนุกตัวเองสนุกคนที่เขาบ้านน้ำท่วมเขาไม่สนุกนะ นี่โอ้ทุกคน เข้าไปในบ้านย่าเรียบร้อยแล้วดูดิ
เนี่ยเต็มหมดในห้องตรงนี้
โอ
ลุงห้นึ่งนอนมาได้แล้ว
เข้ามาในห้องแล้วโอ้โห
มาแล้วหาลุงหมอลุงหนึ่งได้นอนแล้ว
<laughs> ลุงหนึ่งต้องขึ้นไปนอนบนบ้าน มาดีไซน์ตามแม่มาค่ะ โหไปดูบ้านย่ามาบ้าง นี่ทุกคนตอนนี้เราเดินลุยน้ำนะนู่นตรงนู้นเป็นน้ำปิงนะทุกคนหูน้ำไหลแรงมากเลย นี่นะน้ำมันล้นมาจากน้ำปิงนะทุกคนแล้วก็เข้าบ้านมาแบบนี้นะ นี่ อุ้ยบ้านย่าเกือบท่วมบันไดชั้นหนึ่งแล้วนู่นนะอุ้มมาช่วยขนของ <laughs> นะอุ้มมาก่อนแล้วดีไซน์นะอุ้มมาช่วยขนของ ไปหาปลาแล้ว <laughs> นู่นพ่อมาทางนี้แล้ว โอ้โหดูท่วมหมดเลยนะดูดิ
เขาช่วยนะครับชาวบ้านเขาเนี่ยค่ะ
โอ้สูงมากดีไซน์ จะล้นถนนแล้ว โอ้นู่นนู่นนู่นเขาสูบน้ำเขาสูบน้ำออก โอ้ ดูดิ นี่นะทุกคนตอนนี้นะเราก็มาสำรวจบ้านย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำยังไม่สูงเนาะประมาณตาตุ่มนะ แต่ว่าคาดว่าตอนกลางคืนเนี่ยน้ำน่าจะสูงกว่านี้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะสูงแค่ไหนแล้วก็จะขึ้นไปถึงตัวบ้านหรือเปล่านะ ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงเนาะไป ตอนนี้เดี๋ยวแม่กุ้งก็จะออกไปซื้อของนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ